สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคิมิกา อวิรุธโยธินค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิกาค่ะ อายุ สิบแปด ปี ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ งานอดิเรกนะคะ ก็คือการเต้นค่ะ ดูแบบเป็นคนง่ายๆค่ะ อะไรก็ได้ ชิลๆ ไม่ค่อยเครียด ขนมหวานค่ะ อยากเป็นหมาซามอยในบ้านคนรวยค่ะ เพราะว่าน้องนั่งๆนอนๆ แล้วก็นอนตากแอร์ เป็นคนไม่ขี้เบื่อค่ะ แต่ว่าไม่ชอบเพราะว่าอยากลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้าง
ข้อเสียของตัวเองที่ชอบที่สุด
นอนตื่นสายค่ะ เพราะว่าหนูมีพี่สาวแต่พี่สาวชอบบอกว่าตื่นสายไม่ได้แล้วมันง่วง แต่หนูตื่นสายได้ก็เลยชอบค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ มันแบบว่ามันกินได้ทุกวันไม่เบื่อ ทุกวันนี้ก็แทบจะกินทุกวันแล้วค่ะ ก็เลยชอบ ชอบเลขสิบเอ็ดค่ะ เพราะว่ามันเหมือนป๊อกกี้ อยากเป็นไอดอลเพราะว่าเป็นติ่งมาก่อนค่ะ เราได้รับความสุขจากไอดอลมาเยอะมาก ก็เลยอยากลองเป็นคนมอบความสุขดูบ้างค่ะ แล้วก็อยากเป็นไอดอลที่ทำให้ทุกคนเห็นแล้วสามารถยิ้มได้ค่ะ มีสไตล์ค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบมีความพยายามมาก จีบเขาตั้ง ยี่สิบเอ็ด วัน แต่ว่าจริงๆก็คือชอบดนตรีกับเนื้อเพลงค่ะ ชอบท่าเต้นด้วย มันแบบน่ารัก สนิท น่าจะสนิทกับมาจี้ค่ะ แต่ไม่รู้มาจี้จะสนิทด้วยหรือเปล่า เรียนที่เดียวกันแล้วก็อายุเท่ากันก็เลยคุยง่ายค่ะ พี่แทปอยค่ะ เพราะว่าพี่แทปอยดูตลกดี น่าจะคุยง่าย แล้วก็พี่แทปอยเต้นเก่งค่ะ จะไปรับวิชามา อยากรู้จักทุกคนนะคะ สามารถมาเจอกันได้ แล้วก็รักทุกคนนะคะ ถึงยังไม่เคยเจอกัน แต่รักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ จบยัง
เพียง only you มีเธอคนเดียวที่ทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้ขอเธอคนเดียว